สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐริตา บุญธรรม จะมาถามตอบเกี่ยวกับการลอยจมของเรือและเรือดำน้ำค่ะ คำถามที่หนึ่งนะคะ ทำไมเรือถึงลอยได้คะ เพราะเรือมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำจึงสามารถลอยได้ และสาเหตุอีกอย่างคือ เรือลอยน้ำได้มาจากแรงชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าแรงลอยตัว หรือเรียกอีกอย่างว่าแรงพยุงค่ะ ค่ะสำหรับคำถามที่สองนะคะ ถามว่าทำไมเรือดำน้ำถึงดำน้ำลงไปได้ทั้งที่ข้างในเรือมันกลวงคะ เพราะการที่เรือดำน้ำสามารถจมอยู่ใต้น้ำและลอยอยู่บนผิวน้ำได้นั้น เกิดจากการสูบน้ำเข้าและออกจากถังบัลลานซ์ ซึ่งถังบัลลานซ์นี้ทำหน้าที่ควบคุมการลอยตัวของเรือดำน้ำ ถ้าต้องการให้เรือดำน้ำจมอยู่ใต้น้ำ ให้สูบเข้าไปในถังบัลลานซ์ ทำให้ความหนาแน่นของเรือทั้งลำมากกว่าความหนาแน่นของน้ำ และแรงลอยตัวจะมีค่าน้อยกว่าน้ำหนักของเรือดำน้ำ เรือดำน้ำจึงจมอยู่ใต้น้ำค่ะ และถ้าต้องการให้เรือดำน้ำลอยอยู่บนผิวน้ำ ให้ไล่น้ำออกจากถังบัลลานซ์และอัดอากาศเข้าไปแทนที่ ทำให้ความหนาแน่นของเรือทั้งลำลดลงจนน้อยกว่าความหนาแน่นของน้ำ และแรงลอยตัวจะมีค่ามากกว่าน้ำหนักของเรือดำน้ำ เรือดำน้ำจึงลอยอยู่ผิวน้ำนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคำถามสุดท้ายนะคะ ถามว่าทำไมเรือดำน้ำถึงระเบิดในขณะที่ดำน้ำลงไปในน้ำลึกคะ ค่ะ การที่เรือดำน้ำระเบิดในน้ำนั้นนะคะ เพราะเกิดจากการที่น้ำมีแรงดันมากกว่ากระทำต่ออากาศที่มีแรงดันน้อยกว่าด้วยการพยายามเข้าไปแทนที่ ซึ่งเรือดำน้ำถูกแรงดันของน้ำภายนอกปริมาณมหาศาล บีบอัดโครงสร้างของเรือจนยุบเข้าหาศูนย์กลางด้วยความเร็วสูงนั่นเองค่ะ จึงทำให้เรือดำน้ำที่จมลงไปในใต้น้ำนั้นระเบิดขึ้นมาค่ะ ขอบคุณค่ะ